สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เยาวราชค่ะ วันนี้ที่เรามาเยาวราชนะคะ เพราะว่าเราจะมาตามหาเครื่องดื่มสมุนไพรดับร้อนค่ะ ในทุกๆวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอากาศเนี่ยเปลี่ยนไปก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญด้วยความที่อากาศเปลี่ยนไปเนี่ยจะทำให้ส่งผลต่อร่างกายของพวกเรานะคะ การที่หาเครื่องดื่มสมุนไพรดับร้อนเนี่ยก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งเลย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาตามหาดีกว่าว่า ร้านที่อยู่ในเยาวราชที่เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรดับร้อนจะมีร้านไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าร้านช่างแปะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าภายในร้านจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราไปถามแล้วก็สัมภาษณ์เกี่ยวกับเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ ไปกัน ตอนนี้หนูเห็นว่าของที่ร้านช่างแปะเนี่ยจะมีน้ำหลากหลายมากมายเลยแต่น้ำดับร้อนเนี่ยมีอะไรที่
อืม
พอที่จะแนะนำและให้ความรู้ในเรื่องนี้ได้บ้างไหมคะ
เราทำขึ้นมาลักษณะว่าแก้ร้อนในได้ใช่ไหมกินแก้ร้อนในโดยทั่วไปอ่ะของที่ร้านน่ะมีอยู่สี่ตัวที่หลักๆเราจะมีตัวเก๊กฮวย
อืม
จับเลี้ยงหล่อฮั่งกล้วยรากบัว
อืม
ซึ่งเป็น น้ำหลักของกลุ่ม แก้เรื่องของคลายร้อนเกี่ยวกับเรื่องของ แก้เหมือนแก้ไอแก้อะไรพวกนี้ได้หมดนะ
การร้อนในใช่ไหมคะ
ร้อนในได้หมด
อาการร้อนในเนี่ยถ้าเป็นในหลักของทางจีนนะร้อนในนี่คือได้ทุกส่วนในร่างกายเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
คือเขาจะออกมาบางคนก็ออกมาทางปากบางคนก็ออกมาเหมือนกับว่า เกิดผื่นอะไร
อืม
ขึ้นมาอย่างนี้หรือบางคนก็เจ็บแต่ว่าปากเจ็บ ปากพุพอง แล้วก็เหมือนกับเหงือกบวมเป็นหมดเป็นได้หมด
แต่ละตัวเนี่ยมีเฉพาะไหมคะว่าอย่างเช่นน้ำเก๊กฮวยน้ำรากบัวจับเลี้ยงหล่อฮั่งกล้วยเนี่ยแก้ไขร้อนในในส่วนไหนได้บ้าง
ไม่จำเป็นนะ คืออยู่ที่เราถนัดกินมากกว่าเราชอบแบบไหน
อืม
บางคนเพียงแต่ว่าน้ำพวกนี้มันจะเสริมแบบว่าคุณประโยชน์ให้กับร่างกายบางส่วน
อา
ซึ่งเป็นพิเศษออกมาของระบบว่าไม่ใช่ว่าแก้แต่ร้อนในอย่างเดียว ใช่ไหมอย่างจับเลี้ยงแก้ร้อนในมันก็มีตัวยาในการแก้อย่างอื่นอีก
ถ้าเป็นในตัวของเก๊กฮวยเนี่ยมันจะมีสรรพคุณเฉพาะของมันไหมคะ
เก๊กฮวยนี่ส่วนใหญ่นี่เขาช่วยในเรื่องของการบำรุงหัวใจด้วยนะ
อืม
ตับตาอะไรพวกนี้นะ จริงๆเก๊กฮวยเนี่ยเป็นน้ำที่ดีมากเลยอ่ะ ซึ่งแบบว่าโดยทั่วไปอ่ะคนกินอ่ะทำให้ร่างกายเราอ่ะช่วยเรื่องร่างกายเราหลายด้านเลย เพียงแต่ว่าคนมองข้าม
อืม
เห็นเป็นของกินเล่น แต่จริงๆแล้วอ่ะมีประโยชน์มากตัวนี้
เก๊กฮวยเนี่ยเรียกเป็นอย่างหนึ่งที่เรากินง่ายหาได้ทั่วไป
หาได้ทั่วไปแต่รสชาติจะแตกต่างเท่านั้น
อืม อ๋อ
คือบางคนเต้นแบบว่าเอาของที่มาต้มทำเนี่ย เอาอย่างวัตถุดิบไม่ดี แล้วก็ฝีมือไม่ถึง ต้มออกมาแล้วไม่อร่อย
อืม
หรือไม่ก็ต้มออกมาแล้วรสชาติผิดเพี้ยน เหตุเพราะว่าเขาไม่กล้าใส่เครื่องที่ต้มเนี่ย ของเก๊กฮวยเนี่ยมันจะมีสรรพคุณตัวอื่น ซึ่งของทางเราเนี่ยมีการเสริมเข้าไป แต่ของคนอื่นมันไม่มีออกมารสชาติมันจะ
อืม
แปลกๆหน่อย
อา
กินแล้วก็ไม่ค่อยได้ผล
ในตัวของจับเลี้ยงและจับเลี้ยงเนี่ยค่ะมีสรรพคุณอะไรที่มันในช่วยดับร้อนบ้างคะมากมายเลยใช่ไหม
เยอะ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 
อย่างเช่นแบบว่าหนูเห็นว่าเขาบอกว่า มันแก้ไอด้วยไหมคะจับเลี้ยง อ๋อ
แก้ไอด้วย
แล้ว
เป็นน้ำสมุนไพรที่ใช้ สมุนไพร10 กว่าตัวอยู่ในนั้น
อืม
แต่ละตัวเนี่ยจะมีความแตกต่างของการแก้ไขปัญหาของร่างกาย เพียงแต่ว่ามันไม่อันตรายไง คือกินมากกินน้อยไม่มีปัญหา มันข้อดีของจับเลี้ยงดีตรงนี้
อืม
หลายคนอาจสงสัย แล้วอย่างนั้นน้ำจับเลี้ยงเนี่ยมันดีกว่าตัวอื่นหรือเปล่าสรรพคุณเยอะขนาดนี้เนี่ย แน่นอนว่าการทำเครื่องดื่มดับร้อนที่มีสมุนไพรในนั้น สามารถปรับแต่งตามสูตรและความเข้มข้นของแต่ละส่วนได้ตามที่ต้องการ เมื่อมีการใส่สมุนไพรที่แตกต่างกันในความเข้มข้นที่ต่างกันของเครื่องดื่มดับร้อน ก็อาจจะช่วยให้เน้นประโยชน์ของสมุนไพรนั้นๆเป็นพิเศษหรือดีกว่าได้ เครื่องดื่มดับร้อนที่หลายคนนึกถึงเป็นอย่างแรก ก็คงจะเป็นจับเลี้ยงใช่ไหมล่ะครับ ใช่ครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าจับเลี้ยงนั้นมันมีสมุนไพรเป็นส่วนผสมเยอะมาก หลักๆแล้วส่วนใหญ่ก็อาจจะมีประมาณ 10 ตัวเลย หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่สูตรของแต่ละที่ รวมถึงตัวเก๊กฮวย หล่อฮั่งกล้วยและรากบัวเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในส่วนผสมด้วยนะครับผม โดยสมุนไพรที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็จะมีความสามารถในการช่วยดับร้อนได้เหมือนกัน แต่จะต่างกันที่สรรพคุณในการรักษาโรคที่อาจจะรักษาแตกต่างกันออกไป โดยตัวเก๊กฮวยนั้นจะมีส่วนช่วยบำรุงตับไตได้ดี เพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ป้องกันโรคความดันโลหิตสูงได้ หล่อฮั่งกล้วยจะช่วยลดอาการภูมิแพ้ ลดไอ เจ็บคอ ขับเสมหะ บำรุงหัวใจ ซึ่งจะให้ความหวานได้มากกว่าน้ำตาลสูงถึง 150 เท่าเลย น้ำตาลส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลฟรุกโทสนะครับ ผู้ป่วยเบาหวานก็ไม่ต้องกังวลหรือกลัวไป เพราะไม่เป็นอันตรายเลย อีกทั้งยังมีโอกาสในการช่วยลดการเกิดโรคเบาหวานได้อีกด้วย รากบัว ก็จะช่วยในเรื่องของการเจริญอาหารช่วยย่อยหยุดถ่ายลดความร้อนในกระเพาะอาหาร ป้องกันเลือดออกได้ครับ จับเลี้ยงเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นตำรับยาจีนประเภทหนึ่ง ไม่ใช่ตำรับยาเพื่อการบำรุงสุขภาพแต่อย่างใด แต่เพื่อดูแลป้องกันโรคมากกว่า คือการใช้สมุนไพรขับพิษขับร้อนที่ไม่รุนแรงมาก แต่ก็ไม่ควรรับประทานมากเกินไป เดี๋ยวร่างกายคุณจะเย็นเกินจนรับไม่ไหว
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นการสัมภาษณ์ร้านฉางแปะนะคะ โดยร้านฉางแปะเนี่ยจะเป็นร้านที่มีเครื่องดื่มมากมายเลยค่ะ จะมีคุณสมบัติแล้วก็มีสรรพคุณมากมายเลยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเลือกใช้ตัวไหนนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับตัวเรา แต่ก็ยังมีอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรดับร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าร้านนั้นจะเป็นร้านไหนไปดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถามเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อน้ำสมุนไพรดับร้อนนะคะ ที่ร้านน้ำสมุนไพรไทยจีนร้านดั้งเดิมค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญนั่นก็คือพี่หมวยค่ะ ร้านของพี่หมวยนะคะก็จะเป็นร้านที่เกี่ยวกับสมุนไพรดับร้อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือมี4ตัวใช่ไหมคะ
ใช่สี่ตัวนี้คือตัวแบบว่าแก้ร้อนในกระหายน้ำ
อ๋อเป็นแก้ร้อนในกระหายน้ำแต่ว่าคุณสมบัติแบบของ4ตัวนี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แก้ร้อนในนี่คือร้อนในในตรงไหนบ้างอะคะ
อย่างเช่นบางคนแบบ คอแห้งแล้วปากเป็นแผลอะไรเงี้ยอันนั้นคือร้อนในเยอะปากเป็นแผลอะก็จะแนะนำให้ทำเนี่ยจับเลี้ยงกับหล่อของกล้วย
ภายในร่างกายของเรานี่มันมีร้อนในในจุดอื่นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ก็บางทีแบบว่าบางคนก็แบบบางทีท้องผูกอะไรเงี้ยบางทีก็ร้อนในแต่ว่าบางทีบางคนเขาก็เกี่ยวกับอาหารการกินกินน้ำน้อยเพราะว่าตัวเนี้ยมันเหมือนกับช่วยขับแต่ว่าในหนึ่งวันทุกคนเราต้องกินน้ำให้ได้ภาย1 ลิตรเพราะว่าน้ำมันช่วยขับของเสียด้วยไง
อ๋อเป็นการควบคู่ระหว่างเราก็ต้องกินน้ำธรรมดากับพวกนี้ไปด้วยแพทย์แผนจีนหรือว่าการที่เราแบบว่าในศาสตร์ของจีนเนี่ยเขาจะบอกว่าร้อนในอ่ะ
เออ ใช่ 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 เออ ค่ะ ไง
เป็นทั้งตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าบางคนก็เป็นมาแล้วแต่บางคนอย่างที่แบบมันมีลมมีอะไรอ่ะเขาก็บอกเกี่ยวกับร้อนในถ้าคนที่แบบเรียนแพทย์จริงๆอ่ะ
แปลว่าทุกอย่างก็คือมันเกี่ยวกับร้อนในแต่ว่าแต่ละตัวก็จะรักษาไม่เหมือนกันหรอคะ
ใช่ ใช่ไม่เหมือนกัน
ให้ชิมเป็นมะตูมนะคะ
ค่ะ
หวานแล้วก็กินง่ายใช่ค่ะ
มันหวานจากหญ้าหวานแต่ถ้าหวานน้ำตาลมันจะเกาะคอเกาะลิ้นอันนี้หวานหญ้าหวานมันจะชุ่มๆ
อืมใช่ค่ะ
มันจะแบบว่าลงตัวเนี้ยมาตูมมันจะช่วยได้น้อยกว่าพวกจับเลี้ยงกับหลองกล้วยมันก็คือแก้ช่วยแก้ร้อนในแต่ว่าสรรพคุณมันจะน้อยกว่า ค่ะ
ตัวนี้จับเลี้ยงเนี่ย จะแก้เรื่องอะไรในร่างกายเหรอคะ
มันเกี่ยวกับพวกแก้ร้อนในเกี่ยวกับปอดพวกอาการนอนหลับอะไรเงี้ยค่ะตัวนี้มันจะได้เยอะกว่า
อ๋อ
เพราะสมุนไพรมันจะมี10 ตัว แล้วมันไม่ใส่น้ำตาลมันใช่เพราะว่าจากไอตัวลูกมันค่ะลูกหล่อของกล้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
รู้สึกว่ามัน
ค่ะมันจะออกแบบเปรี้ยวๆนิดๆเปรี้ยวๆไปๆแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวแบบกินยากอะค่ะ
ค่ะ ทำไมหนูรู้สึกว่ามีความคล้ายแบบว่า ยาแก้ไอ
ใช่ใช่เพราะว่าสมุนไพรที่ยาแก้ไอมันก็ใช้พวกเนี้ยผสมมันจะมีชะเอมด้วยมั้งคะใส่ต้องมีใส่นิดนึงมันจะ
อ๋อ
สมุนไพรจีนอ่ะกับสมุนไพรไทยอ่ะมันไม่ต่างกัน
อืม
มันต้องมีดึงอะไรมาใช้บ้าง
เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่า ตามหลักทางการแพทย์จีนบอกว่าร่างกายของคนเรานั้นมีหยินและหยางเพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย โดยคำว่าหยินทางแพทย์แผนจีนเปรียบไว้ว่าก็คือธาตุเย็นในร่างกายของคนเรา และหยางนั้นก็เป็นเสมือนธาตุร้อน ในเรื่องของอาหารตามทัศนะของคนจีน ไม่ได้วัดความร้อน ความเย็นของอาหารที่อุณหภูมิภายนอก แต่แบ่งเป็นหยินและหยางเช่นกัน โดยอาหารประเภทหยางมักจะมีรสชาติที่เผ็ด รสจัด หรือมีรสเข้มข้น รวมไปถึงอาหารทอดทุกประเภท หรือแม้กระทั่งผลไม้ที่เราคิดว่าเย็น แต่จริงๆแล้วมันร้อน เช่น ลิ้นจี่ เงาะ ทุเรียน ลำไย ส่วนอาหารประเภทหยิน มักเป็นอาหารที่กินเข้าไปแล้วรู้สึกชุ่มคอ สบาย ส่วนใหญ่มักเป็นผัก หรือสมุนไพรชนิดต่างๆ ประเทศไทยเป็นประเทศเมืองร้อน มีวัฒนธรรมการกินที่มีแต่อาหารรสชาติจัดจ้าน เผ็ดร้อน ทำให้คนส่วนใหญ่มีหยางในร่างกายมาก จนไม่เกิดความสมดุลในร่างกาย และทำให้เกิดโรคหยาง หรือที่เรารู้จักกันว่าร้อนในนั่นเอง ได้ยินอย่างนี้แล้วเพื่อนๆก็อย่ารับประทานอาหารประเภทหยางมากเกินไปนะครับ